มาแล้วค่ะ มาแกะกล่องไข่เชื้อกันค่ะ พี่มีแกะเลย
ไอ้เหี้ย
ไก่ไข่ในติ๊กค่ะ โอนตังจ่ายตังเจ้าของส่งค่ะ ก็วันนี้ถึงมือแล้วนะคะ แกะเลย หวังว่าจะปลอดภัยทุกฟอง ได้ค่อยๆเอามาเลย จะมีฝุ่นไหมเนาะ 6 ฟอง ปลอดภัยมาอย่างดี 6 ฟองไหมครับขอบคุณค่ะ
หกฟองค่ะ
มาเลยต่อค่ะ
ค่อยๆเก็บ
ใช่ใช่ต้องเบามือหน่อยนะ เขาบอกเชื้อแรง ไก่ชักเชค เป็นไก่ไข่ฝรั่งนะคะ ตัวสีเทาๆ บ้านนี้ชอบกินไข่ไก่ต้อง
ทำอะไรคะ
มีไก่ไข่พันธุ์นอกหน่อย เพราะว่าพันธุ์ไฮบริดเราก็เลี้ยงรอดแล้ว
อ๋อ ค่ะ อ๋อมันมีหลายพันธุ์เหรอคะนอกจากเป็นพวกไก่
ไก่ไข่นะคนไทยนิยมไก่นอกกันเยอะ
อืม
ได้เลย
เออสีมันก็แบบสวยงามตามสไตล์
อ๋อ เขาบอกว่าเขาเขียนด้วยดินสอด้วยนะจ๊ะ ไม่เขียนด้วยหมึกนะ แต่ก็ยังไม่เคยศึกษาว่าการเขียนด้วยดินสอเขียนด้วยหมึกมันต่างกันตรงไหนอย่างไร
อืม
ขอให้มีตัวหมดเลยนะ ใส่วันนี้บวก21วันตรงกับวันไหนนะ วันนี้วันที่ 12 7 1 7 2 14 15 16 17 18 19 20 21 ก็จะตรงกับวันที่2เดือนมิถุนายน 2 มิถุนายนนะฟักลบหน่อยค่ะพี่โมจิ วันที่2ค่ะ เดี๋ยวต้องเขียนตรงเปลือกไข่ วันที่2ได้ ฟักเป็นตัว แกะไข่ต้องใจเย็นเลย ใครใจร้อนที่แตก ระหว่างแกะเฉย อุตส่าห์กว่าจะมาถึงเนาะ โอ้โห มาแล้ว ได้ได้ เดี๋ยวเข้าอัลบั้มและเข้าตู้ค่ะ ขอให้เกิดทุกตัวนะ <laughs>